สวัสดีครับ หลังจากเจาะบาดาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาถึง ตัวบรรจุน้ำนะครับ ตัวแท้งใช้บรรจุน้ำนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้าแท้งแบบนี้นะครับ ว่ามันดียังไงนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้แท้งตัวนี้นะครับ แทนที่จะ ทำการขุดบ่อนะครับ เหมือนกับท่านอื่นๆนะครับ เพราะว่าผม เอามาใช้ในพื้นที่เกษตร เอามาเลี้ยงปาล์มนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวปล่องบ่อนี่นะครับ ผมเลือกเป็นปล่องสองเมตรห้านะครับ เขาจะมีสเปคให้เลยนะครับ ทางผู้ จัดทำนะครับ เขาก็จะมี ให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาความจุน้ำอยู่ที่เท่าไหร่จำนวนปล่องเท่าไหร่ เขาจะคำนวณให้เราเสร็จสรรพรวมฐานรากมาเลยนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่มาเลือกพื้นที่เฉยๆนะครับ ว่าเราจะตั้งตรงไหน แล้วก็ทางน้ำออกไปด้านไหนนะครับ เขาก็จะมาดำเนินการให้เราเรียบร้อย ลักษณะของตัวฐานนะครับ เขาก็จะตั้งเป็นฐานคอนกรีตเสริมเหล็กให้ แล้วเขาก็จะตั้งปล่องน้ำนะครับ เรียงขึ้นไปทั้งหมดนะครับ แปดชั้น ตัวนี้จะอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน วาลิตรนะครับ ตัวสเปคที่ผมเลือกนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ต้องเดินทางไปนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ปล่องคอนกรีตแบบนี้นะครับ เพราะว่า ต้องการประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับ ถ้าผมเคยมีผมอะเคยมีบ่อนะครับ บ่อน้ำ ขุดบ่อน้ำไว้เพื่อการเกษตรเนี่ย สรุปว่าตัวบ่อนะครับก็ต้องตื้นเขินนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยพอถึงหน้าแล้งจริงๆแล้วน้ำมันไม่ได้มีตลอดนะครับ มันไม่มีตาน้ำในพื้นที่นะครับ มันก็เลยไม่มีน้ำใช้ สรุปแล้วผมก็ต้องมาเจาะบ่อบาดาลนะครับ อีกบ่อหนึ่ง พอเจาะบ่อบาดาลแล้ว ก็ เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็เจาะบ่อบาดาลแล้วก็ ใช้เป็นแท้งคอนกรีตแบบนี้เลยจบนะครับ เพราะว่า มันก็ง่ายแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนะครับ บำรุงรักษาก็ง่ายครับ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานนะครับ พูดง่ายๆว่า ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ไปได้ตลอดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ความจุน้ำก็เยอะนะครับ การทำความสะอาดการดูแลรักษานี่ ง่ายมากนะครับ แล้วก็มีประกัน แรงงานที่เราต้องเอามาดูแลเวลาที่เราต้องเอามาดูแลบ่อ เราก็เอาไปใส่ใจกับพืชเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสเปค คร่าวๆผมบอกไปแล้วก็แต่ผมจะเลือกพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวท่อน้ำออกนะครับ ผมจะเลือกเป็นขนาด สาม นิ้ว เพื่อให้เพียงพอต่อปริมาณน้ำที่จะไหลออกเข้าสู่มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ภายในนะครับเขาจะ ทำตัวปล่อยตะกอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อปล่อยตะกอน สำหรับเจ้านี้คือมีท่อปล่อยตะกอนเรียบร้อยนะครับ ถ้า เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเพื่อน เป็นไอเดียนะครับว่าถ้าเพื่อนทำเองหรือว่าจ้างใครมาทำนะครับ ก็ท่อตัวปล่อยตะกอนเนี่ย เขาก็จะทำไว้ตรงกลางนะครับ แล้วเขาก็จะต่อท่อออกด้านข้าง จะอยู่บริเวณนี้นะครับ พอแห้งดีแล้วนะครับ เขาจะทำการตัดท่อ พี วี ซี เนี่ยให้ มีความสูงเสมอกับพื้นนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ น้ำที่ เราดูดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีตะกอนสะสมอยู่ที่พื้นบ่อนะครับ แล้วเราก็สามารถ เปิด ตัว วาล์วท่อตัวนี้นะครับ เพื่อให้ดึงตะกอนออกได้นะครับ ง่ายมากครับ มาทำงานคนเดียว ไม่ถึง สิบ นาทีก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดทำความสะอาดบ่อได้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลของบ่อนะครับ ก็สรุปได้พอ ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ เวลาเรามีบ่อแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถใส่ลูกลอยวาล์วได้นะครับ มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด น้ำในแท้งเนี่ยก็จะเต็มอยู่ตลอดนะครับ เวลาน้ำ ลดปริมาณลงมาแบบเนี้ย ตัวปั๊มน้ำมันก็จะดึงน้ำขึ้นมา ในแท้ง มันจะมีน้ำ standby ให้เราใช้ได้ตลอดนะครับ คือพร้อมใช้งานตลอดเวลา มันไม่เหมือนกับบ่อนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีความสนใจแล้วก็หรือว่ามีข้อสงสัยใดๆก็ ทิ้งเม้นต์ไว้นะครับ เดี๋ยวตอบได้ผมจะมาตอบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ หากเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่างต้อมนะครับ ซ่อมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ